เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวขาหมู Sukanya เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ดูสิ ข้าวขาหมูจานใหญ่ๆขนาดนี้ และ Sukanya เหลือน้ำหนักแค่ 44 45 ได้ยังไงล่ะคะ ดูสิเนาะ เวลาจัดก็จัดชุดใหญ่เลยค่ะ ในฤดูกาลเทศกาล Merry Christmas วันนี้ที่อิตาลีเขาก็หยุดอีกนะคะ ก็ต้องทำกับข้าวกินที่บ้านค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ วันนี้ Sukanya ก็จัดข้าวขาหมูขาใหญ่ๆกินคนเดียวเลยค่ะ ผักคะน้าอิตาลีกับผักคะน้าไทยแช่แข็งนะคะ เต็มจานเลยค่ะ แต่ว่าถามว่าจะกินเหลือไหม ไม่เหลือค่ะ กินหมดค่ะ กับน้ำจิ้มนี่นะคะ น้ำจิ้มแล้วก็ผักชี ผักชีสดๆนะคะ ที่อยู่ในกระถาง Sukanya นะ <laughs> ถามว่าน้ำจิ้มขาหมู Sukanya ทำไมเป็นสีแบบนี้ เพราะว่า Sukanya ก็เผื่อไว้ เผื่ออยากจะกินข้าวมันไก่เนาะ Sukanya ก็เอาน้ำจิ้ม นี่เลยค่ะ มันเป็นสีดำเนาะ มันจะเป็นน้ำส้มที่เขาหมักไว้นานมากมายหลายปีเนาะ เนี่ย มันจะอร่อยมากนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ขวดหนึ่งก็แพงนะคะเพื่อนๆ <laughs> ที่บ้านเรามีไหมคะเพื่อนๆ ขวดหนึ่งนะเป็นพันเลยค่ะ <laughs> แต่มันอร่อยนะคะ ถ้าใครอยู่อิตาลี ถ้ามาอยู่อิตาลีใหม่ๆ ก็ลองซื้อไปทำข้าวมันไก่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ แต่ขวดหนึ่งมันก็จะ 35 ยูโรเนาะ Sukanya ที่แรกก็เห็นสามี Sukanya กิน เอ๊ะ พอ Sukanya ลองเอามาทำข้าวมันไก่ มันอร่อยค่ะเพื่อนๆ อีกแค่หั่นขิงหั่นพริกใส่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำจิ้มนี้อร่อยมากเลยค่ะ แต่เราจะไม่โชว์ยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์เขาเนาะ <laughs> แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆที่มาอยู่อิตาลี ที่ว่ามาอยู่ใหม่เนาะ จะได้รู้เวลาทำข้าวมันไก่ ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยค่ะ ตำน้ำจิ้มของเราเนาะ แล้วก็หั่นแค่ขิงใส่ แล้วก็กินได้เลยค่ะ นี่ Sukanya เหมือนกัน Sukanya ตำ แล้วก็เลยโรยด้วยผักชีเนาะ มันก็จะอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆมากินด้วยกันเลยค่ะ คำแรกแล้วก็ราดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆของเรา ไปที่กินข้าวขาหมูมันก็ต้องมีหนังหมูเยอะๆค่ะ <laughs> Sukanya ทำก็หนึ่งขานะคะ น้ำลายจะไหล เสร็จแล้วคุณสามีก็ไม่กิน Sukanya ก็กินคนเดียว คำแรกแล้วก็ไขมันจากหมูเลยค่ะ เพื่อจะให้ร่างกายของเราเนาะ นำไขมันเราไป ไขมันไปใช้ก่อน เราก็ต้องกินพวกโปรตีนไขมันเพื่อจะไม่ให้อ้วนนะคะ ตักน้ำจิ้มราดอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าชอบรสจัดๆเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆหน่อยนะ คำแรกโปรตีนก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยค่ะ วันนี้ก็กินข้าวกันหน่อยสิ โปรตีนไปแล้วเนาะ แล้วค่อยกินข้าวตามนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากอ้วนเนาะ ราดไปด้วยนี่แล้วก็ กินโชว์แซ่บๆ กันเลยค่ะ ราดด้วยน้ำจิ้ม น้ำข้าวขาหมู แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม จัดเลยค่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ คะน้าอิตาเลียนค่ะเพื่อนๆ สุกัญญาคนชอบผัก เผ็ด <laughs> เผ็ดนะคะ แต่อร่อย ราดลงไปเห็นไหมคะเพื่อนๆ กินโชว์อีกสักคำ แป๊บเดียวก็ 3 นาที 4 นาทีก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมดูคลิปสุกัญญาให้จบนะคะ เป็นผลดีทั้งเพื่อนๆ และเป็นผลดีทั้งสุกัญญา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ชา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 